ครับ ดี ไอ วาย อะไรนักสร้างนะครับ ก็พอดีวันนี้ลูกค้าส่งรถสกูปปี้ไอนะครับมาจากจังหวัดระยองนะครับ ก็จะเป็นสกูปปี้ไอคันนี้คันสีส้มนะครับ ก็อยากทำไปให้คุณแม่ใช้นะครับ เป็นเหมือนกับฟีโน่คันนี้นะครับ แต่ว่าจะใช้เป็นล้อมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นล้อ เอ ที วี นะครับ รถผมผมจะใช้เป็นล้อ เอ ที วี เนื่องจากพื้นที่ของผมนะครับ เป็นพื้นที่สวนแล้วก็ไม่ได้ขี่ไปไหนนะครับ ก็จะใช้เป็นล้อ เอ ที วี นะครับ ซึ่งในส่วนนี้คันนี้นะครับก็จะใช้ประจำนะครับ สังเกตได้ดินจากที่ติดล้อนะครับ ก็ยังใช้ประจำอยู่นะครับ ฝนตกฟ้าร้องยังไงก็ได้ใช้ครับ ก็จะใช้อยู่ด้วยกันสองคันก็คือฟีโน่คันนี้แล้วก็เวฟคันสีขาวที่เป็นสามล้อคันนั้นนะครับ ก็คันนี้นะครับฟีโน่เอ่อคันนี้สกูปปี้ไอนะครับ ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดระยองนะครับ มาให้ที่ผมอยู่ที่อยุธยา เมื่อทำเสร็จนะครับ ก็จะส่งไปให้คุณแม่ที่ จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ความต่างนะครับในส่วนของฟีโน่แล้วก็สกูปปี้ไอเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของหูยึดสวิงอาร์มนะครับ เพราะว่าเราจะต้องสร้างสวิงอาร์มตัวเนี้ยขึ้นมาใหม่หนึ่งชิ้น แล้วก็ใส่ตัวโช้คเพิ่มเข้าไปหนึ่งชิ้น แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นหูยึดโช้คนะครับ ที่ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ก็จะใช้เป็นการ ขันน็อตหาจุดจุดยึดต่างๆที่อยู่ด้านในแทนนะครับ ไม่ได้ตัดต่อกับตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านในจะมีการเพิ่มสเตอร์ขึ้นไปหนึ่งชิ้น เพื่อมาคล้องกับตัวเพลาด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาอิสระก็คือสามารถจะขับเลี้ยวได้ง่ายนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นล้อมอเตอร์ไซค์นะครับ ด้านหลังเนี่ยเดิมเป็นล้อ เอ ที วี เนี่ยก็จะสั่งเป็นล้อมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ส่วนนี้ลูกค้าก็ ส่งมาให้เราแกะแบบนะครับ นี่ก็จะมีในส่วนของตัวยึด แล้วก็สร้างสวิงอาร์มขึ้นมาหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นโช้คนะครับ เพื่อรับกับตัวคนซ้อน แล้วก็เอามาคล้องกับตัวเพลาท้ายด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสกูปปี้ไอ เอามาแปลงเหมือนฟีโน่เป็นรถสามล้อ เพื่อให้คุณแม่ขับใช้ในพื้นที่แถวบ้านนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ลูกค้าส่งขนส่ง ที พี มานะครับ ไม่แน่ใจเรื่องค่าส่งเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สตาร์ทมือ อันนี้ข้อดีของมันก็คืออย่างที่รู้กันนะครับ ก็คือมันเป็นออโต้ เวลาคล่อมแล้วก็บิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาที่คนแก่ขับเนี่ยยกขาไม่สูงมากนะครับ อันนี้ข้อดีก็คือในเป็นจะเป็นในเรื่องของการขับง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับ ก็ดูรีวิวหน้าเพจก่อนนะครับ ว่ามันมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วถ้าสงสัยตรงไหนก็สอบถามทางข้อความได้นะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับ ถ้าเป็นล้อมอเตอร์ไซค์นะครับเพลาเพลาอิสระนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ รวมค่าติดตั้ง รวมโช้ค รวมการสร้างสวิงอาร์มแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ถ้าเป็นล้อ เอ ที วี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไม่รวมตะกร้าด้านหลังนะครับ ตะกร้าด้านหลัง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย แจ้งราคาแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ต่อทะเบียนไม่ได้ ถอยหลังไม่ได้ ใช้กับพื้นที่ส่วนบุคคล อ่า ชัดเจนนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามทางข้อความได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม